เอ้าที่รักคุณมาได้ไงอ่ะ
นี่น้องแอนนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องฉัน พอดีน้องเขาเพิ่งจบใหม่อ่ะอยากมาหาประสบการณ์ พี่ช่วยหางานให้เขาทำหน่อยนะ
อืมเพิ่งจบมาใหม่ก็ไม่มีประสบการณ์อะไรสิ
พี่ พี่ก็ให้น้องเขาเป็นพนักงานจัดเอกสารหรือว่าพนักงานต้อนรับก็ได้ ให้เขาฝึกๆไป เงินเดือนก็ให้เขาตามความเหมาะสมนะ เราเป็นญาติกันอ่ะช่วยๆกันหน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้ แอนเดี๋ยวตามพี่มาออฟฟิศเลยนะ
งั้นฝากน้องด้วยนะ
พี่เขย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่ให้หนูทำงานอะไรไม่รู้อ่ะ วันๆจัดแต่เอกสาร
แล้วหนูอยากทำงานอะไรล่ะ
หนูอยากทำงานที่ท้าทายมากกว่านี้ค่ะ พี่ให้หนูเป็นหัวหน้างานเถอะนะคะ พี่ดูผู้จัดการคนนั้นสิคะ วันๆไม่เห็นจะทำอะไร เอาแต่ชี้นิ้วสั่งคนนั้นคนนี้ พี่ให้โอกาสหนูเถอะนะคะ หนูมั่นใจว่าหนูทำผลงานได้ดีกว่าเขาแน่นอนค่ะ
โอเค นั้นแอนลองตอบคำถามพี่มานะ ว่าจุดแข็งของแอนอะคืออะไร
จุดแข็งของหนูเหรอคะ ก็คือความอดทนต่อความยากลำบากได้ค่ะ
งั้นลอง พูดมาให้ฟังหน่อยสิ
ก็ตั้งแต่หนูเรียนจบ หนูก็ออกมาทำงาน นี่ก็ถือว่าหนูอดทนต่อความยากลำบากมากกว่าคนอื่นไม่ใช่เหรอคะ พี่เขยคะ ให้หนูทำงานแทนเขาเถอะค่ะ หนูรับรองว่าหนูทำผลงานได้ดีกว่าเขาแน่นอนค่ะ
พี่ว่าแอนอะเข้าใจความหมายของการอดทนต่อความยากลำบากผิดแล้วแหละ การอดทนต่อความยากลำบากอ่ะมันไม่ใช่แค่การอดทนต่อความยากลำบากทางร่างกายเท่านั้น การอดทนต่อความยากลำบากในการศึกษาเล่าเรียนให้จบ มันคือการอดทนของการพัฒนาตัวเอง การอดทนต่อความยากลำบากในการฝึกฝน ยับยั้งชั่งใจ นั่นคือการอดทนต่อการสร้างวินัยในตัวเอง
พี่กลัวว่าหนูจะได้ดีกว่าพี่ใช่ไหม หนูจะบอกอะไรให้นะคะ การเลือกทางที่ดีกว่าสำคัญกว่าความพยายามที่ไม่มีจุดหมาย หนูขอลาออกค่ะ
ไม่เป็นตรงนี้เหรอ
ค่ะ
มาเดี๋ยวพี่สอนให้
เฮ้ย เฮ้ย อะไรคะบอส
ย้อนผมซะดีๆคุณอย่าเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
นี่บอสจะทำอะไรคะเนี่ย
คุณอย่าเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ บอสปล่อยนะคะ ปล่อยนะ
โชค อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอ่อคุณฟู่ครับ คุณฟู่มาได้ไงครับเอ่อคุณฟู่ฟังผมก่อนนะครับ คือไอ้นางเนี่ยมันเสนอตัวให้ผมเอง
พี่ฟูช่วยหนูด้วยค่ะ ก่อนหนูจะมาทำงานที่นี่ มันบอกว่าจะขึ้นเงินเดือนให้หนู แล้วก็จะเลื่อนตำแหน่งให้หนู แต่ตอนเนี้ยมันบอกให้หนูเอาตัวเข้าแลก
แอนมานี่ แอนใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวพาเขาไปหาตำรวจนะ ครับ แอนไม่เป็นไรใช่ไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ พี่ฟู่ หนูขอโทษนะคะ ที่ไม่ฟังในสิ่งที่พี่เตือนหนู หนูรีบร้อนเกินไปจนขาดสติ โดยไม่ดูความสามารถของตัวเองก่อน
แอนไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ถือซะว่าเป็นบทเรียน ต่อไปเราจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน ในโลกนี้มันไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย มันต้องใช้ความสามารถความอดทนของเรา เราอย่าได้คิดหาทางลัด เพราะถึงได้มา มันก็จะไม่ยั่งยืน